So long, Red.
โอเคทุกคนวันนี้เราก็จะมาวาดรูปวาเนสซ่านั่นเอง หรือเออร์ซูล่าร่างแปลงเป็นคนนั่นเองนะทุกคน และภาพต้นแบบที่เราเอามาก็คือภาพนี้นั่นเองนะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะเราวาดวาเนสซ่าเราไม่วาดแอเรียลหรอ เราเคยวาดแอเรียลลง TikTok ไปแล้วนะทุกคน เวลาที่เราวาดรูปนะทุกคน หลักๆเลยเราจะมีขั้นตอนทั้งหมด 3 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือเส้นสีเหลืองที่ทุกคนเห็น นั่นคือโครงร่างแรกที่เราจะมากำหนดสัดส่วนของทั้งหมดเอาไว้ แล้วต่อมานั่นก็คือเส้นสีดำที่เราจะเริ่มลงรายละเอียด เพื่อที่จะเอาไว้สำหรับลงสี และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการลงสีนั่นเองนะทุกคน แล้วก็มีขั้นตอนเสริมเล็กๆ นั่นก็คือ background และแสงในตอนหลัง
เอ้าก็เป็นสีแล้วอะดิ
ในการวาดรอบนี้นะทุกคนเราก็ทำให้มันออกมาเป็นสไตล์ในแบบที่เราชอบนั่นคือจะออกเป็นการ์ตูนการ์ตูนหน่อย คือมันอาจจะไม่ได้ดูเหมือนตัววาเนสซ่าที่เป็นตัวคนขนาดนั้นนะ เพราะว่าเราแอบใส่การออกแบบเพิ่มเข้าไปที่มันอาจจะทำให้ไม่เหมือนวาเนสซ่าตัวจริงขนาดนั้นนะแบบอาจจะดูไม่ได้มีเค้าโครงอะไรมาก ยกเว้นเสื้อผ้าอะไรแบบนี้
ขนาดตัวเสื้อผ้าเรายังวาดให้มันพองกว่าปกติเลยทุกคนให้มันบานกว่าปกติอะ
เราไม่ได้วาดในคอมมานานมากแล้วอะเป็นเดือนได้แล้วมั้งทุกคน
ล่าสุดที่วาดก็เป็นรูปนี้ไปดูกันใน IG ได้นะจ๊ะ
เรียกว่ารอบนี้ก็แอบต้องรื้อฟื้นนิดนึงเหมือนกันนะ แต่เราชอบการวาดในคอมตรงที่มันปรับขนาดทุกอย่างได้เนี่ยแหละทุกคน เราสามารถขยายเข้าไปดู แล้วก็ย่อออกมาเพื่อดูภาพรวมก็ได้อะไรแบบเนี้ย คือมันแบบมันสะดวกกว่าการวาดบนวาดมือนะ แต่เสน่ห์มันก็คนละแบบกันอะเมื่อก่อนจริงๆเราชอบวาดมือมากกว่า แต่พอเราได้ลองวาดบนคอมไปสักพักหนึ่งเราก็แบบเริ่มติดใจ แล้วก็เวลาเราวาดอะทุกคน อันนี้พูดถึงเวลาวาดมือด้วยนะ เราต้องกลับด้านกระดาษดูตลอดว่าเราวาดสมส่วนหรือเปล่าแบบที่เราทำอันนี้นะทุกคน คือบางทีอย่างเงี้ย อย่างเราวาดบนกระดาษอะทุกคน เราก็จะเอาขึ้นมาแล้วก็ส่องกับกระจกดูนะ ว่ามันสมส่วนหรือยัง เพราะว่าในคอมเราก็ต้องทำเหมือนกัน ก็คือกลับด้านกระดาษเพื่อดูว่าสมส่วนไหม
อันนี้เราก็เริ่มลงสีแล้วนะทุกคน เราก็จะลงสีทั้งหมดที่เป็นพื้นก่อน แล้วเดี๋ยวพวกเงาพวกแสงเนี่ยค่อยมาเก็บทีหลัง
โอเคทุกคนอันนี้เราก็ว่าเราจะเริ่มลงเงาแล้วนะ แต่เราว่ามันดูแปลกๆปะเราก็เลยแบบแต่งหน้าก่อนก็แล้วกัน เปลี่ยนสีหน้าแต่งหน้าอะไรให้เรียบร้อยก่อนดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้ลงเงาเรารู้สึกแปลกๆมากเลยอะอันนี้เราก็ได้ทำการปัดแก้ม ทาจมูก ทำเงาใต้จมูกอะไรให้มันแบบเรียบร้อยสวยงามอะไรอย่างงี้นะทุกคนแล้วอันนี้เราก็จะมาทา อายแชโดว์ที่เป็นสีน้ำตาล แต่ว่าก็รู้สึกว่าอะไรวะ ทำไมมันแปลก
ก็เลยลบซะเลยแล้วก็
ๆ มาทาปากก่อนดีกว่าจ้า จากนั้นก็ค่อยไปกรีดตาให้น้องเขาหน่อย ไปทำขนตากรีดตาน้องให้เรียบร้อยนะทุกคน ในส่วนเนี้ยเราก็จะเก็บรายละเอียดของการแต่งหน้า การแต่งตา การตัดเส้นของใบหน้าพวกเนี้ยให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราก็ค่อยไปทำเงาทีหลัง เพราะอะไร เพราะตอนแรกทำออกมาแล้วมันรู้สึกแปลกๆมากเลยทุกคน ก็เลยเก็บไว้ที่หลังดีกว่า เนื่องจากว่าไม่ได้วาดนานนะ ก็เลยรู้สึกงงๆกับการทำเงา แต่อันนี้ก็พอจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะ อันนี้เราก็ค่อยๆทำแล้วก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะ
เราระบายสีอยู่ตั้งนานก็ว่าอะไรที่มันหายไป คอ เราลืมลงสีคอน้อง น้องก็เลยไม่มีคอ ไม่เป็นไรนะวาเนสซ่า ฉันจะเติมคอให้เธอเดี๋ยวนี้แหละ โอเคทุกคนหลังจากที่เราทำในส่วนของหน้าและผมเสร็จไปได้ประมาณหนึ่ง เราก็มาเก็บรายละเอียดของชุดนั่นเองนะทุกคน เราจะเก็บรายละเอียดทั้งหมดอะให้ได้ในระดับหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูเรื่องเงาและแสงให้ชัดๆอีกทีนะ โอเค แล้วก็ถึงเวลาของการวาดแง่งขิง
อ่ะล้อเล่น
อันนี้นะเราก็ได้ทำการวาดมือนะทุกคน แต่ด้วยความที่ว่าเราลืมดูสเกล เพราะว่าเราซูมใกล้ไปหน่อยนะ พอวาดแล้วซูมใกล้ขนาดเนี้ยทุกคนเราก็จะดูสเกลผิดนะ และผลมันก็จะออกมาเป็นแง่งขิงอย่างนี้นั่นเองนะทุกคน คือสเกลมันผิดหมดเลย เราพยายามที่จะขยายขนาดแล้ว แต่ว่ามันก็ยังดูไม่โอเคอยู่ดี ผลสุดท้ายเราก็เลยต้อง ลบแล้ววาดใหม่ เราขอแวะเล่าอะไรเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนฟังหน่อยนะ
เราตั้งใจว่าเราจะมาลงคลิปใน YouTube ให้บ่อยมากขึ้นนะ อยากจะเริ่มมาทำจริงจังสักที
โดยที่เนื้อหาใน YouTube เนี่ยจะแตกต่างกับใน TikTok ด้วยนะ เราอยากให้ YouTube เป็นพื้นที่ที่ทุกคนจะได้เห็นสไตล์ของเราจริงๆ ทำให้ทุกคนได้มารู้จักเรามากขึ้น จริงๆเราก็รวมถึง IG ด้วยนะทุกคน ซึ่งคอนเทนต์มันจะแตกต่างกับใน TikTok เลย เพราะว่าใน TikTok อ่ะจะมีความแบบ
ส่วนใหญ่เราจะวาดให้เหมือนกับลายเส้นของการ์ตูนที่มีอยู่แล้วใช่ไหม แต่พอมาใน YouTube หรือใน IG อ่ะเราก็อยากจะลงอะไรที่แบบเป็น ลายเส้นของเราเอง เป็นแบบที่เราชอบ เป็นแบบที่เราคิดเองอะไรแบบนี้ทุกคน จริงๆใน TikTok มันก็มีพวกภาพที่เราวาดเป็นลายเส้นของเราหลายภาพอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะ
เมื่อเทียบกับสัดส่วนทั้งหมดที่เคยลงนะ
ใน YouTube กับ IG ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ใช้เวลาในการทำนานกว่าใน TikTok นะ คอนเทนต์พวกนี้เราก็จะเอามาอยู่ใน YouTube นั่นเอง แล้วก็ลงใน IG ด้วย ส่วนใน TikTok เราก็จะให้เป็นคอนเทนต์ที่สัพเพเหระสนุกสนุกดูง่ายๆนะทุกคน
ยังไงก็ฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะ โอเคมาต่อกันที่ภาพดีกว่า อันนี้เราก็ให้ดูตั้งแต่เริ่มจนถึงขั้นตอนล่าสุดนะ อันนี้เราก็มาทำในส่วนของแอนิเมชันนะทุกคน ตอนแรกเราไม่ได้กะว่าจะทำหรอก แต่ไปมาเราก็รู้สึกว่าแบบวาเนสซ่าควรจะมีสีหน้าที่แบบร้ายๆหน่อยปะ เราก็เลยแบบทำแอนิเมชันให้มีการแบบเปลี่ยนสีหน้านิดนึง แล้วก็ทำฝุ่นให้ดูมีความเคลื่อนไหวในแบบเป็นบรรยากาศอะไรแบบนี้ แล้วทั้งหมดก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะทุกคน
So long, Red.